ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันแล้วผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น Minecraft ใช่ไหมครับ เอาชีวิตรอดใน เอ่อ Two Buster เอ่อ Supporter นะฮะ นั่นแหละ Server นะฮะ ก็เป็น อี พี แรกนะครับ ในซีซั่นสามนะฮะ ใช่ ของ เซิร์ฟ Supporter เป็น Lock Edition นะฮะ นั่นแหละ <sighs> ก็นะฮะ <coughs> ก็ไม่อัพคลิปมันตั้งนานเลยนะฮะ ซึ่งก็เพิ่งอาบน้ำมา ดูจากทรงผมก็รู้ ให้ตายเหอะ โอเค นะครับ เปิดเกมมาก็จะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไอ้จริงผมเข้ามาก่อนแล้ว หน้านี้แล้วนะ แต่เข้ามาแค่แป๊บเดียวเองนะ ใช่ คิดถึงปัดหัว ปัดหัว โอเค ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมใช้กล้องเป็นกล้อง เอ่อ อันนี้นะ กล้องหน้าจอนะครับ เพราะว่ากล้อง เอ โทรศัพท์แบบแบต ไอ โอ มันเล่นซะหมด อืม ใช่ นะ โอเค เริ่มแรกก็ตัดไม้ให้จริงมันมีของฟรีนะฮะครับ เป็นไม้ เอ่อ ไม้ร็อก ไม้ล็อก เอ่อ หกสิบสี่ อัน แล้วก็เนื้อ หกสิบสี่ อันนะฮะ ใช่ ซึ่งกดได้ทุกๆ สามสิบ นาที เออ เดี๋ยวผมไปกด ลองกดอีกรอบดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องออนสักทุก สามสิบ นาที หรือว่า เออ แบบ ไม่อยู่ในเกมอะ แล้วผ่านไป สามสิบ นาที สามารถเข้ามาได้ อะไรประมาณนี้ ขอลองก่อน เพราะผมเพิ่งกดไปแค่หนึ่งครั้ง ใช่ใช่ อันหนึ่ง อ่า นี่ของฟรีตรงนี้ อ่า จะรับแต่ของฟรีไม่ได้นะ ไปหาเอง เฮ้ย เกิน แย่ว่ะ แย่ว่ะ อะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้ปุ่มหลอกเหรอ ของฟรีรับได้ สามสิบ นาที พอ เออ แย่ว่ะ แย่ว่ะ ดูดิทุกคน อันนี้ก็เป็น เรือ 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 เรือฟรี โอเค เรา <laughs> เนี่ย เรามีเรือฟรีตั้งแบบหลายลำ ใช่ <laughs> ไป ออกเดินทาง วันพีซ ถุย <sighs> ไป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  ซึ่งอาจจะมีเสียงลมเล็กน้อยนะ เพราะว่าน้องผมนอนนะ ก็เลยต้องเปิด เบอร์หนึ่งนะฮะ โอเค เราต้องหาที่สร้างบ้านนะ ซึ่งผมคิดว่า เราควรที่จะไปไกลๆนะ เผื่อแบบพี่เอกด้วย อืม ใช่ แต่พี่เอกแม่งอยู่สภาพเกมโหมด เขาจะเล่นเอาชีวิตรอดได้ไงวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไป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  ที่จริงจะมาเล่นเฉยๆก็ได้นะ แต่ว่าแบบ คือแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปไง เออ เราต้องแบบหา อะไรทำ เออ ทำ ทำอะไรก็ต้องอัดคลิปด้วย อืม เดี๋ยวมันไม่มีคลิปลง ใช่ มันไม่ไปวะ อืม โอเค ไป ต้องหาอะไรทำด้วย อืม แล้วมีคอนเทนต์หน่อย มีคลิปลงหน่อย ให้ตายเหอะ อืม แถวนี้มันยังไม่เหมาะ ยังไม่เหมาะ แต่มันพื้นที่ก็เรียบอยู่นะ อืม ก็เรียบอยู่ ก็เรียบอยู่ พื้นที่ก็เรียบอยู่ แต่มันแบบยังไม่ไกลอ่ะ อืม ยังไม่ไกลมาก ยังไม่ไกลมาก อืม เออ ตอนนี้คือแบบ คือ ตรง ตรงขอบตามันอาจจะดำหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอน คือแบบ ติดดูไอเนี้ย อะไรวะ อะไรวะ My Hero Academia ใช่ นะฮะ คือแบบช่วงนี้ติดดูมาก คือแบบดู คือแบบดูแบบจบ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงแบบ เออ ใกล้จบซีซั่นห้าแล้ว เพราะว่ามันยังไม่ถึงตอนจบของซีซั่นห้า แล้วก็ไปแบบแอบฟังสปอย มังงะมาด้วยนะฮะ ซึ่งก็แฮปเล่นซะแบบไม่หลับไม่นอน คือแบบ เออ ฟังมาแบบหลายหลายรอบอะ แบบฟังจนจบหลายรอบมาก ใช่ ฟังตั้งแต่ตอน สามร้อยจนถึงตอนที่ เออ สามร้อยยี่สิบห้าป่ะ เออ ในมังงะนะ คือไปฟังของ channel อื่นมานะฮะ แล้วก็ไปดู ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นห้า อืม ใช่ ดูแบบดูจบหลายรอบอ่ะ อืม ก็เล่นสตาร์แบบ <coughs> ยังไม่นอนคือแบบ นอน แบบทุกวันอะนอนประมาณ ห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะอืมแล้วก็เอ่อนอนตอนเย็นแต่ว่าวันเนี้ย ผมไม่นอนตอนเย็นเว้ยใช่ผมก็เลยแบบ เออจะแบบสภาพแบบง่วงๆหน่อยคือแบบจะหลับแล้วนะจะหลับตั้งแต่ตอนสองทุ่มแล้วแต่ว่า ไม่ไหวถ้านอนตอนสองทุ่มเดี๋ยวมันจะตื่นมาตอนตีสี่ ซึ่งผมคิดว่าตัวผมไม่ไหวแน่นอนใช่ นะครับ นั่นแหละ ผมก็เลยต้องแบบกั้นกั้นแบบ <coughs> อดกั้นตัวเองให้แบบไม่ให้นอนนะ ใช่ เพื่อที่จะนอนตอนดึกนะครับ เพราะว่านอนตอนดึกเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมาสักสายๆสายๆหน่อยประมาณเก้าโมง ใช่ เออตรงนี้อืมตรงนี้ถามว่าดีไหมมันก็ ภูเขาอ่ะส่วนใหญ่ผมก็เป็นแบบสายภูเขาอยู่แล้ว หรือเปล่าวะ ภูเขาเหรอ ก็น่าลองนะแต่ว่ามันไม่น่า work เท่าไหร่วะ เพราะว่าแต่เราจะ เอาน้ำแต่ละทีเอาอะไรแต่ละทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก แต่ตอนนี้เราฟาร์ม <coughs> เออผมว่าเราฟาร์มไอเนี่ยอะไรวะ ท็อตท็อตเออ เอาถ่านเอาถ่าน ก็ดีเหมือนกันนะ เออแป๊บนึง ย่อก่อนย่อก่อน อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ มันคราฟของได้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อใช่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  งงงงงง งงระบบมันหน่อย ก็จะมี <coughs> อืม ไม่ตายเหอะ <coughs> อ่า หนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สักกันนะ อืม อันหนึ่งเดี๋ยวเราขุดหินเป็น เอ่ออ่ะเป็นขุดหิน ดีกว่านะครับ ใช่ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปสักอีกแป๊บนึงนะครับ เออ เดี๋ยวเราขุดฐานแถวเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอ ถ้าเราเจอจุดดีๆ แล้วเดี๋ยวผมขอมานำเสนอให้นะ โอเค
โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะฮะ แป๊บแป๊บ โอเค กลับมาละนะครับ ก็เมื่อวานนี้เราได้ทำการ เอ่อ อะไรนะ เล่น เอ่อ Minecraft TruefasterBedrock ใช่ปะซึ่งวันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วนะประเด็น อ่า สาม สอง หนึ่ง โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับ ใช่ เวลาเราตัดพอคลิปเราต้องแบบทำแบบนี้นะฮะ โอเค ซึ่งตรงนี้เราก็เดินมาถามว่าไกลไหมก็ถือว่าไกลพอสมควรนะผม ซึ่งตรงนี้ก็มีแร่ค่อนข้างเยอะ แร่ถ่านนะ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ อืม นะครับ ใช่ เราอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะตอนนี้ยังพี่ยังไม่มีพี่เอกเข้ามาเล่นด้วย อืม ยังยังไม่มีพี่เอกเข้ามาแจมด้วย เราก็จะยังแบบอยู่ใกล้ๆสปาวไว้ก่อน ว่าเราตายเราได้แบบ กลับมาทันนะฮะ ใช่ ว้าว โอเค ซึ่งแถวนี้ก็จะมีแร่ emerald ค่อนข้างเยอะนะ เมื่อก่อนอ่ะเมื่อชั้นวันก่อน emerald แม่งหา เออ แบบ ตามภูเขาแบบ มันก็แบบ หา หายากนะ แต่มันแบบ มันก็ไม่ยากอะไรขนาดนั้น แต่ตอนนี้มันโคตรง่ายแล้วแบบ easy มาก ผมเห็นแบบเดินผ่านแบบ โอ้โห ตรงเนี้ยแบบ ปกติมันจะแบบ แค่หนึ่งก้อนใช่ป่ะ แต่อันนี้มันแบบเจอแบบ อื้อหือ เป็น เป็นกองอ่ะ คิดดูเลย ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนั้นก็มี ใช่ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบหาค่อนข้าง ง่ายมาก แต่ว่าเรายังไม่มีเหล็ก ใช่ ถึงให้มีเราก็ <laughs> ยังไม่ขุดนะ เพราะว่า มันคือเขาเรียกว่าไง เมื่อเราอะถามว่ามันแรมันก็แรแต่ว่า มันจะแรช่วงแรกๆอะ ช่วงหลังๆที่เราแบบมี เอ็ม วี ซี มันก็แบบไม่แรแล้วอะ มันจะแรเฉพาะแบบ เออเขาเรียกว่าไง เป็นของแบบ เออเก็บไว้ดูเล่นนะ อืม อะไรประมาณนี้แบบเอาซีท็อกมาเก็บไว้ดูเล่นนะ อืม นั่นแหละนะ มันจะแรแค่แบบนั้นแหละ ซึ่งอันนี้ผมเข้าดิสมาเฉยเผื่อแบบมีคนมา มาแจมไง ใช่ใช่ เผื่อมีคนแจม อันนี้ดิสที่ผมเข้าคือเป็นดิส เอ่อ พี่เอกนะ ใช่ เพราะพอดีแบบผมพักไปหาฟุกหาพี่เอกไงว่าแบบ จะจะมาเข้าดิสกันตอน ช่วงสามบ่ายสามไหมเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพี่เอกเขาก็ เออ เคยแบบเคยว่างแล้วก็ชวนผมเล่นไหมครับตอน บ่ายสามนะอืมนั่นแหละ ผมก็เลยไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้เขาจะว่างไหมเออ ก็เลยทักทักไว้ก่อนสรุปไม่มีการตอบรับมีแค่ฟุกทักมาเฉยๆแต่ว่าไม่เข้ามาติดมา โอเค ฐานเราก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรา หา ขุด แร่แถวๆนี้แหละแล้วก็อยู่บ้านแถวๆนี้นะฮะใช่ ซึ่งถามว่าเอออยู่บ้านบนภูเขามันดีไหมก็ดีนะมันก็แร่มันก็ค่อนข้างเยอะนะ คือแบบมันใหญ่อ่ะอืมเขาเรียกไงพื้นที่ข้างล่างมันใหญ่ไงแล้วมันแบบ ผมคิดว่าน่าจะมีแร่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็จุดที่ดีของการสร้างบ้านบนภูเขาก็คือมันแบบเขาเรียกไง พื้นแบบ มัน มันสูงอ่ะเออความสูงมันแบบ เยอะอ่ะอืมความความลึกมันเยอะอะไรประมาณนั้นเราสามารถ เออสร้างบ้านใต้ดินได้ด้วยทำแบบเป็นชั้นใต้ดินอะไรประมาณนั้น เขาคุยอะไรกันวะ
ในกล้องเลยในกล้องอย่างเออโอเค
อะไร เฮ้ย เงียบดิ อะโถเอ้ย
ไก่กล้อง
ไก่ ไก่จ๋า thank you ไก่ มานี่ไอ้ไก่ โอ้ไม่ใส่เสื้อไปไกล เฮ้ย ไม่ใส่เสื้อไปไกลเลย อ๋ออันนี้ตัดต้นไม้เฮ้ย เมื่อวานยังแบบ เอ้าทำไมวะ What the
กล้า
อะไรเนี่ยทำไมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮะ เอ่อ what เฮ้ยแกะเกิดแล้ววะแกะเกิดสองตัว ฆ่าแกะใส่สักการอุ้ยแถวนี้มันแบบ พอเราฆ่าสัตว์ปุ๊บมันก็เกิดยับเลยว่ะ ดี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  อืม โอ้ มันเกิดยับเลย สัตว์แถวนี้ คือแบบไม่ต้องเดินไปมาก มีหลายกองอะไร
เอาหนี เอานี้เกิดเกิด
เอาไปข้างล่างไปโอ้โห monster monster ไปตายเถอะ โอ้โห วิธีทางเดียวนะที่เราจะรอดจากตรงนี้ก็ได้ก็คือ ใช้วิชานินจา แบบนี้นะ ใช่ เราต้องอยู่แบบนี้ไปก่อน อยู่แบบใต้ดินไปก่อน งั้นไม่รอดจาก creeper นะ โอเค ร้อน ให้ตายเถอะ เออ แต่ค่า E ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย คือมันบังโทรศัพท์ผมมันบังไง นะ E อะไร ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ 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 น่าจะเป็นปิงมั้ง ที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรวะ ไม่รู้ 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 โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราอยู่แบบนี้ไปก่อนนะ ทำโง่ๆ เราจะอยู่แบบทำโง่ๆไปก่อน ที่ผายเราต้องใช้หินหมดแล้วด้วย โอ้ ตาย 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 เหลือสอง อ้าว แล้วกดตรงนี้ไม่ได้ เป็นไร เอ้า เขาเขาน่าจะรีเซิร์ฟนะอะไร โอเค ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็น่าจะมีพี่เอกมาด้วย ใช่ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายจ้า โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งกันแล้วนะครับผม โอเคนะ ไม่ตาย ตรงนี้มันก็โล่งๆใช่ป่ะ เดี๋ยวเราทำเป็น ทำเป็นแบบบ้านไม้กะโหลกกะโหลกก่อน เอาประมาณสัก เออ ไม่ต้องเจ๋งมากนะ เออ ประมาณนี้ ตรงนี้ตรงกลาง เออ ประมาณ ประมาณนี้กัน ให้ตรงนี้มันเป็นตรงกลางบ้าน ใช่ แล้วก็
โอเค คราฟเป็นอันนี้แล้วก็ คราฟมาเป็นอันนี้ให้หมดเลย เอ๊ะหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะผมขอคิดก่อนนะ เออ แบบไหนดีวะ ถ้าเราเอาแบบนี้มันก็จะคลาสสิกเกินไปงั้นเอาเอาแบบนี้แล้วกันใช่ แต่มันโคตรเปลืองไม้สัสๆเลยบอกเลยถ้าแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะต้อง วางแบบนี้ก่อน หน้าต่างเรามีไหมไม่ต้องหรอกไม่ต้องมีหรอก เพราะเราไม่มีกระจกใช่ ถ้ามีเดี๋ยวค่อยเออทุบออก นี่อ่าแบบนี้ คือถ้าถ้าเราวางด้วยอันเนี้ยเออ มันก็ดูแบบเออกระจอกกระจอกไปใช่ นะครับ โอ้ย ตาชิบหายเลย ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อคลิปที่ดีขึ้น เออ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ สับสนหมดแล้วเนี่ย เราต้องวางอันนี้ก่อนใช่ โอเค โอเค โอ้จะตา นะครับ วางไว้วางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเออเอาไม้ไอ้เอาขวานตัด โอ้ย แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้อ่าแล้วก็ จะแจ้งเตือนอะไรเยอะวะเนี่ย โถ่เอ้ย โอเค โอเคนี่ แบบนี้ ร้อย แล้วเราก็ ทำแบบแบบเออเขาเรียกว่าไงบ้านกระจกกระจอกก่อนใช่ เพราะตอนนี้งบเรายังไม่เยอะ ถ้าเราเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยสร้างบ้านแบบใหญ่ๆใช่ และไอตัวหลักเราก็ยังไม่มาด้วยใช่ คือมาแล้วแต่ตอนนี้คือเขาแบบเขาแบบเงียบอยู่ กำลังทำ คอมมานด์บล็อกโง่อยู่ใช่ ใช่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  วางไว้ อืม ทำประตู ประตู
อืม หลังคาเราก็เออ กระจอกกระจอกไปนะเพราะว่า ไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องทำหลังคาหรอก เออ เดี๋ยวค่อยทำ อี พี หน้าแล้วกัน หรือเปล่าทำ อี พี นี้เลยมาวะก็ทำอุ้ย ยิบหายเลยคือครับกล่องแบบเออ คือข้อดีมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของการเอา ไม้โอ๊กมาคราฟกล่องได้ไม้โอ๊กแบบเป็นล็อกอะไม้ล็อกอะ ให้ตายเถอะ เหมือนจะดีนะอืมให้ตายเถอะเอ้ยกดผิดเลย แต่คราฟกล่องมาซะเยอะด้วย อ่า เก็บเรือไปก่อนเก็บเรือไปก่อนเรือแม่งรกมากเลย นี่โอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอา เอ่อหิน มาเป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คุมเลย คุมแบบนี้ได้ปะวะ ได้เหมือนกัน ซอมบี้มาไม่ไรไม่ไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ให้มันเข้ามาถ้ามันเข้าได้ก็เข้ามา มันทุบประตูหมดแล้วตายเหอะ อะไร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 ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอกโถ ให้ตายเหอะจะตายละ กินแอปเปิ้ลก่อน เออเราต้องเอาหินอีกสักนิดนึงนะครับ ใช่ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอเคนี่
จะไปเก็บแล้วลูกดอกไม้พ่อด้วยว่าสุกยังเฮ้อสุกแล้วไปเรียกพ่อ
แล้วเราก็ วางอันนี้
ฮะเออ เออไม้ข้างล่างที่ต้มไว้อะ
แล้วก็ ตรงนี้มันจะอาจจะดูเรียบๆหน่อยเราก็ทำให้มันดูแบบมีมิติ เออเนี่ย ดูให้ดูให้มันเหมือนแบบมันมีอะไรทั้งที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเลย เออแบบนี้ ตรงนี้เรา โอเคแบบนี้ก็น่าจะได้มั้ง น่าจะดูสวยแหละ
โอเค แล้วก็วาง วาง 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 อืม เฮ้ย creeper creeper ไม่สวยแล้ว โอ้โห ดีนะที่มัน ไอตรงเนี้ยมันเป็นหินนะ มันเลยระเบิดได้แค่นิดเดียว ใช่ อ่า นี่ เป็นไง แล้วเดี๋ยวเรา อ่าไม่มีหิน อ่าไปหนึ่งไปหนึ่งอ๋อลงไปหน่อย เออ แล้วก็ลงมาเอาหินสักนิดนึงมาทำเป็น เออ เตาเผานะฮะ เตาเผา เราได้เตาเผาเนื้อ ครับ เตาเผา นี่เป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าบ้านงบประหยัด อืม ใช่ ถ้าใครจะประหยัดกว่านี้ก็เอา อะไรวะ แปร แปรรูปไม้ เออ แล้วก็วางดีกว่านะ ใช่ อันนี้คือเราเน้นสวยนะ โอเค ก็ อันนี้ครั้งนี้จบจริงๆแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี หน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะฮะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ช่องเราก็อย่างที่พูด เคยพูดไปต้นคลิปนะ ว่า เอ่อ หนึ่งคลิปต่อหนึ่งสัปดาห์ ใช่ แต่ไม่รู้ว่าเจอกันอีกทีตอนไหนนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เหงาเหมือนกันนะ คลิปเนี้ย ตัวหลักไม่มา ให้ตายเหอะ ตัวหลักไม่มา เงียบเลย แย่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  โอเค แยกย้าย